ช่วงนี้เขาเน้น drift เราก็มา drift กันมา
ใช่
อันนี้มันด่
ของกันหมดยังเนี่ย
านคดเคี้ยว ออปาร์ตี้8 คน8 คนไอ้มา8 คน
บอกแล้วมาโคปุ่มแต่ โอ้ยป๋าเฟรมอีก้แล้ว
โอ ยโอ้
ว่าแล้วดีนะผมอยู่เลนเดียวกับเกม
นี่มันรถวัยรุ่นดูไบ
วัยรุ่นดูไบ
ไปแล้ว
ทำไมนายทำอย่างนี้โอ้ยตำรวจ
อุ้ยตำรวจ
ตำรวจมา
มา ตามไม่ทันเลย
ใจเย็นพี่ เอ้ยลูกพี่เออ้
โอ
โอ้ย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 
ขอบใจ แต่ไม่ต้องก็ได้
เออ
โอ้
เออเออ
ปิวปิว
ตกดอยอีกแล้ว
สวัสดีครับลูกพี่ฮาน
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ย รถดริ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ฟขึ้นลำบากมาก
มาเอาแต่จะหมุนอย่างเดียวเลย โอ้
คุณตำรวจใจดีช่วยดัน
FBI open up
โอ้ย
ไม่ได้ว่ะรถไม่ไหล
FBI open up
เออ เป็นคอนสะพานโอ้
ติดกับโอ้ย
ยตกเขาตกเขา
รถคว่ำ
กว่าจะผ่านได้แต่ละโค้ง
เอ้ยตำรวจจะจับ ตำรวจอย่าจับ please
โอ้ยโอ้ยลอยเลยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหทำอีกโอ้โห
อะไรครับเนี่ย
มาและจ้า
ที่หนึ่งกับที่สองเหงาแล้วเนี่ย
โอ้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  ใจเย็น
I got
วัยรุ่นดูไบไปเอาที่หนึ่งลงมา
lost.
ลองดูว่าได้เปล่า
เออ เยี่ยมไป
ไปแล้วไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยเขาอากินะชอบเลย
โอ้ปัดจังเลย
โอ้
ใช่พี่โคตรปัดเลย
สวัสดีจ้า
โอ้
เออ
หนีก็ไม่ได้
แล้วฮ่าตำรวจไล่พี่แล้ว
ชน
ไม่ได้ไล่
อ๋อ
หน่อย ไม่ชนเบียดเลย
เอ้ยเอ้ย
ปิ๊บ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 
โอ้ย รู้เหรอ
เขาให้ยีบกันนะเฮ้ยไม่ได้แข่งเข้าเส้นชัย
รู้เหรอ
โอ้ยลอย ตกใจหมด
นี่ ดิฟสวยๆลูกพี่ใจเย็น
มาดูข้างหลังเดี๋ยวโอ้โหหน้ายู่กันหมดแล้วข้างหลัง
โอ้ย
ข้างหน้าเดี๋ยวจะยู่ตามเลย
มาแล้ว
โอ้ยลงลงลง
เฮ้ยตำรวจเดียวดิฟอยู่โอ้ยตำรวจดิฟว่ะ
ตำรวจดิฟ
ฮ่า
เอ้ยอย่าเบียดเอ้ยไอ้
เออ เออผมขอโทษ
โอ้ย
เออ เขา
ใจเย็น หนทางยังอีกยาวไกล
เบรก เบรก
ทิ้งขี้ไว้ให้เฟรมก่อน
อะไร
โอ้ย
อะไร โอ้ยตกข้างทาง ก็โดนแน่ เออพี่
จ้า
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ตำรวจมาครับ
โอ้โหหมุนอย่างเดียวเลย
ไปลูกพี่ไปลูกพี่
โอ้
โอ้ข้างหน้า
ตำรวจลูกพี่
โห
ตำรวจที่โอ้
โอ้โหทำไมตำรวจเยอะจัง
ตำรวจเพียบ
ใช่ลูกพี่
เฮ้ยเฮ้ยตกเขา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 
ตกว้าว
ชนนะจะชนนะ
เขาสูงนี่ขึ้นยากนะเนี่ย
เอาไงเอาไง
เอา
อุ้ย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 
เออเออ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ทางมา ถูก checkpoint เลยกูให้
หมุนหมุน้
หมุนอีกแล ว
เออ
โอ้ยลูกพี่ใจเย็นโอ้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 
เอา
เออเออตำรวจ
ไปละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปไม่ได้
คุณมอนสตาเตอร์
โอ้ยจ่าเอ้ยจ่ายกโทษให้ผมเถอะ
ตามหมาตามหมา ตามแต่เอ้ยมันจะลงเขา
ข้างหลังสามคันนี่
เบรกอยู่เบรกอยู่เบรกอยู่
ย้อนมาทำไมย้อนมาทำไมหลบทัน
คืออะไร เฮ้ยไลโน่ขึ้นไปแล้วไลโน่ขึ้นไปแล้ว
ไอ้ใครย้อนมาวะนั่นน่ะ
ไลโน่ขึ้นไปแล้วไลโน่ขึ้นไปแล้ว
โอ้โห
นี่มันไรโน่นี่หว่า
โอ้โหปิว
ตำรวจก็แย่อยู่แล้วยังจะมีไลโน่อีก ไลโน่ปลอมด้วยนะ เล่นกับตำรวจนานฮีสองเลย
ไม่ เดียวยังโต
เล่นไม่นานหรอกเราขับช้า
อุ้ยอุ้ยลูกเพ่อุ้ย
ใครเอ้
โอ้
อุ้ย
ยรถชาวบ้าน
ยโอ้ย
ดู
โอ้ยเอ้ย
ไฟ
จอดกลางถนนเลย
อุ้ยดูไฟ อี
ทาง
โอ้ยยังจะมีตำรวจ
เอ
ซ้าย
อีก
โอ้
อปิวปิวปิว
เฮ้ยไปแล้วป่า เข้าป่าเลย
ตายอย่างเดียวเลย
เข้าป่าเรียบร้อย
เนินสูงด้วย มาละ
อันนั้นแน่
ตำรวจเต็มเลย
ไม่ได้กิน
ตำรวจเต็มเลยครับ
ลอย ลอยเลย
แล้วจะเรียกตำรวจมาทำไม ต้องมีคนเกียร์อา
ว้าอยู่นะ
ต้องมีคนเกียร์อา
ว่าและดีนะรถกูไม่กระเด็น
นี่แน่
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ลื่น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  ยังไม่ไปไหนเลย ลื่นแล้ว
รถ ไม่กล้าเลี้ยวเลยรถไปตรงๆเลย
โอ้โห
เฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ย
โคตรโหด
ป่าก็ตก
ไม่ต้องฝ่าย NPC ไปก็ได้
โคตรโหด
โอ้ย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 
เฮ้ย โอ้โห
โอ้เกิน
เรียบร้อย
ลอย เป็นยับเลย
เออ
โอ
โอ้โห
อ๋อเลย
้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้โอ้ลูกพี่ตก
อุ้ย
โอ้โอ้ยตกเขา
เขา ตกเขา
เอา
ไอ้ไปแล้ว กูขึ้นไม่ได้
เออ
โอ้แล้วตำรวจแม่งมาอีก
โอ้โหดูผมติดเอาดิ เออผมขึ้นไม่ได้
เฮ้ยตกเขาแม่งขึ้นไม่ได้
ใช่รถมันไม่แรงขึ้นไม่ได้
โอ้โห
เรียบร้อยโดนจับหมด เฮ้ย
ขอไปก่อน
โอ้โหแล้วขึ้นยาก
ขอขึ้นให้ได้ก่อน
หายแล้ว
ขึ้นให้ได้ก่อน เยี่ยมขึ้นได้แล้วโอ้ยแม่งชน
แล้วดูผมดิผมขึ้นไม่ได้
พยายามพยายามเดี๋ยวก็ได้
เออตำรวจกระแทก
เต็มที่เลย
เออเอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาตำรวจไปด้วยตำรวจอยู่ข้างหลังเต็มเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหปัดตูดใส่
โอ้โห โอ้โหไม่ไปไหนแล้วแหละผมน่าจะอยู่นี่แล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามา เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
ปิวเลย
หาย
โอ้ย
โอ้โหห่างกับที่7 1 กิโลกว่า
Critical damage มีปั๊มไหมข้างหน้า
ไม่มี
ไอ้ยา
มีแต่ตำรวจ
ชิ
แต่ตำรวจทั้งนั้นเลย
บหายแล้วชิบหายแล้ว Critical damage โอ้ยตำรวจพี่ ชน หาปั๊มก่อนอุ้ย
ไปปั๊มข้างหน้ามี เขาก็ช่างลากตำรวจมาเหลือเกินนะพี่เฟรมเนี่ย
เพราะว่าข้างหน้ามีปั๊ม เฮ้ยไอ้เฟรม <laughs> จะด้องอยู่แล้ว จะแตก oh my god จะแตก Critical damage มาแล้วเรามาพร้อมกับความสดใหม่ เราพร้อมพุ่งชน
โอ้ยโอ้ย
เลือดเต็มละ สบายใจ อ้าวยังไงครับนี่ อุ้ย <laughs>
โอ้โห
โอ้ โอ้ย
มาซ้ำอีกไดโน่มาซ้ำอีก
โอ้ยโอ้ย
เกิดยับเลย
เอ้ยตำรวจ
ใจเย็น ใจเย็น โอ้ย เดี๋ยวก่อน
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยเดี๋ยวตำรวจโอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
วิ่งใส่ตำรวจเลย
โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องดันก็ได้พี่
ไม่ต้องกันก็ได้
ผมคุมรถไม่ได้
โอ้โห ฮีห้า
โอ้
ฮีห้า
โอ้
อู้
โอ้
โอ้
ตำรวจ
ยจับเลยกูโอ้โห
นี่ไง
เออโย
เบียดเบียด Rhino is coming ไปละ
ไปแล้วจ้า
รถมันไม่แรงอ่ะชนแล้วมันไม่กระเด็นอ่ะ
เฮ้ยรู้อีกรู้อีกรู้ดีรู้ดี
เปลี่ยนรถเป็น400บวกดีกว่า
ฟังไหม
Let's go โอ้
เออโอ้โห
นั่นไงเพื่อนเกียร์ R มาอีกแล้วครับท่าน
เออ นักเลงเกียร์อานี่หว่า
นักเลงเกียร์ R โอ้ยลื่นลื่นลื่น ลื่นจะจับ
เออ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 กูไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วู้ฮู้ลื่น
อุ้ยเดี๋ยวโอ้โห เกือบตกน้ำ
ข้ามแม่น้ำ
โอ้ หมุนหมุนหมุน
โอ้ยรถพยาบาล
เอาแต่หมุนอย่างเดียวเลย
โอ้ยตำรวจ
ตกน้
โอ้ข้ามมาแล้วจ้า
ำรอดเหรอรอดเหรอ
โอ
อุ้ย้เอออย่าเบียดกู
โห ลื่นลื่น ลื่นจริงลื่นจริงเออลื่นลื่น
โอ้ยโอ้ยไอ้เนี่ย
อ้าวลูกพี่อ๋อ
ลงน้ำ โอ้
ตกน้ำ
โห ติด ติดติด ออกไม่ได้
เอาติดเลยเหรอ
เลย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย
เอ้ยมันสปอนใหม่แล้ว
เดี๋ยวให้คนนอกรอบไปช่วยก็ได้
มันสปอนใหม่แล้ว
ไม่ช้าจังเลยวะ400บวกจริงเนี่ย
จ้า
โดดข้ามหัวไปเลย
<laughs> กระจกแตกเลย
ปี๊บไม่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่
โอ้รถแก้ว
พังกันหมดอ้าว Let's go
โอ้ใครเกียร์ถอยเนี่ย
เอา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 
ถอยดีกว่า
รถก็ไม่
มีครั้งไหนไหมที่แบบว่าไม่ใส่เกียร์ R เข้ามาเนี่ย
ลืม
ลืม
GR
บอกแล้วให้เข้าเกียร์หนึ่ง โอ้ยลื่น ลื่นแท้นอ ลื่นแท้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  ลื่นแท้ลื่นแท้ ลื่นแท้ลื่นแท้ลื่นแท้
โอ้ เออ เออเดี๋ยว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 
โอ้โห
โอ้โหสวยสวยดิสวย
โอ้ โอ้ยโอ้ยตกเขา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิว ดีดีไม่ลงเขา
อยากเจอจริง
โอ้ ลงลงแล้วลงแล้วลงเขาแล้ว
โอ้โหว้าวว้าว
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไอ้นี่โตไปทำอะไรข้างล่าง
เราโดนเบียดออก checkpoint
อ้าว
กำ
ใครทำ ผมเหรอ
ไม่ใช่เราออกเอง
เดี๋ยว เมื่อกี้ใครพุ่งเข้าป่า
อ๋อโอเค เกือบตกเลย
นั่นแน่
รับจ้า
โอ้ยตำรวจเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครขับสวนมาเมื่อกี้
ยังจะขับสวนอีกเลย
<laughs>
เออ
โอ้ยรถเยอะจังแท้
ตำรวจ
อีกครับ
ตำรวจ
ยาโอ้โหตำรวจ
อู้คว่ำเลย <laughs>
ความ
เดี๋ยว
มีคนรถคว่ำ
ว้าว
ตำรวจตำรวจคว่ำ
โอ้
ใจเย็น
เยอะเลย ไปละ
เข้าแต่ยา
อ๋อลูกพี่
เส้นใสเส้นใส
ไปแล้ว
โอ้โห
ไม่อยู่แล้ว ลอยแล้ว
มันไม่เข้าเส้นชัย เบะ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
สั่งรอบ
เลสโก
โอ้อย่าบอกนะว่าอีก20,000อีก
อีกคนหนึ่ง ไม่ล่อแล้วนะ
อันนี้ซัมวัน
น้องเอ็นพาร์ทเหรอ
ขออีกรอบนึง
ไปครับลุยฮา
<laughs> มีคนติดมีคนอยากเล่นต่อ
อยากเล่นต่ออีกรอบนึง
วอนตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ยวืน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 ตั้งแต่เช้า
บึนบึน บึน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 
เจอกันในโค้งครับ
นั่นไงเกียร์ถอย
เจอกันในโค้งมาถอยหลังเฉยเลย อะไรครับเนี่ย
ไปแล้ว
อืม
หมอนซาเตอร์
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
แม็กนีโต โอ้โอ้
เจอกัน เอ๋
ดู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 
โอ้ยลูกเพ่
ใครเข้าป่าวะนะ
ผมเอง
ตามตาม
เอาเข้าป่าเอา
ไปแล้ว
ดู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 
ปล่อยผมไปเถิด
โอ้ปล่อยผมเถอะ นั่นไงชิบหายแล้ว
ไปละ โอ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
อย่างเต็มเลยตรงสี่แยก
อะไรครับเนี่ย
สี่แยกนี้ไม่เคยรอดเลย
โอ้ยตรงเขาตรงเขา
ฮีท่าด้วย
ปรึมปรึมปรึม
ไม่เห็นมีตำรวจเลย
โอ้ย
พูดไว้ก่อนเผื่อมันมา
ลงไหม
แม่งเอ้ย อย่าละ
อ๋อ
อ้าว
คุณพี่มอนสเตอร์อย่าพูดเรียกหาตำรวจบ่อยนะฮะ
เรียบร้อย
มาแล้วเหรอ
ตำรวจ
เดี๋ยวก็มา
มาแล้ว
<laughs>
ปังอ๋อ
บัมรถบัมรถบัมรถบัมฮะรถบัมเออรถบ้านรถบ้านชาวบ้านรถชาวบ้าน เกือบแล้ว
โอ้ย
เอ้ยใครแม่งจอดกลางทาง
นี่ใครจอดกลางถนนวะ
น้องทัสโดนจับแน่เลย
ไงมาแล้ว
โอ้โห
กำลังไปพี่กำลังไป
อีกแล้ว
ตำรวจ
มองกันเร็ว
เฮ้ยมาบานเลยข้างหลัง
ขี่ไปเอ้ย ไอตัวนี้วิ่งกลับหลังอีกแล้ว
โอ้
ไอ้รถคันฟ้านี่คุ้นๆอยู่
คุ้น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 เหมือนไลโนแต่ก็ไม่ใช่
เอ้ย
ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี
โอ้ยความแล้วความแล้ว
โอ้ยตกเขา
เอ
ตกเขาโอ้
เขานี่นานเลย
า
เรียบร้อย
สวยงาม
เรียบร้อยตกเขา
ขึ้นให้ได้ขึ้นให้ได้ที่เดิมที่ผมตกเลยนี่หว่าใช่ป่าวะ
เออมาแล้วมาแล้วขึ้นได้แล้ว
เหมือน
จำ
เคยตก
ดีนะดีนะรถแรงขึ้นได้
รถแรงรถแรง เอาปาร์คเราไปทำอะไรที่นั่นนายไปทำอะไรที่นั่น อุ้ยแม็กอีโต
เที่ยวอ่ะ
มาแล้ว เอา
โอ
มัน้เที่ยว
ยตาย
มาเลย
เหมือนท่านแค้นเรา
พัดมาแล้ว
โอ้ย
กำลังไปกำลังไป
พัดมาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยใครวะน่ะ
โอ้ยแย่
โอ้ยตำรวจแม่งเอ้ย
เอารอดไหมน่ะ
ความ
ไปแล้ว
โอ้ย
ไปพี่กำลังไปพี่
โอ้ ชนคันเดียวก็พออยู่แล้ว
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้โห
มาเลยมาเลยมาเลย
จนกันเป็นโดมิโน
โอ้ยหมุนหมุนหมุน
นี่ไง
เลย
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนโอ้
นี่ไงนี่ไง
ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจไม่เคยปราณีใคร
รถจะพังแล้ว โอ้ย
มันไส้มันไส้
อะไรครับเนี่ยผมผิดอะไรครับ
กำลังไป
โอ้ โอ้รถมันดิฟเฮ้ยเฮ้ยตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
อุ้ยรถติดเลย
<laughs>
ตกน้ำ
ลงไปแล้ว
เอา
ตามมาพี่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น โอ้ โอ้โอ้
ข้างหน้าชุลมุนมากเลยครับ
โดนเป็นแซนด์วิชเลยโดนเป็นแซนด์วิชเลย
อืม
ฉันจะรอดหรือไม่ เอ้ยหมุนหมุน
ไปละไปลำละผม
เล่นดีๆไม่ชอบมาชอบเล่นอะไรที่มันแพงๆ
โอ้แล้ว
เต็มเต็มเต็มคาราเบล เต็มโอ้เอ้ยนั่นมันรถชาวบ้าน แอบเราเห็นน่ะเราเห็นตะปูเรือใบโอ้
อุ้ยตำรวจโอ้โห โอ้โห
อ้าวเหลือ 6อ้าวแม็กดิโต้
ไป
เอ้าทำไม
หลุดอ้าว
อ๋ออ๋อ
อ้าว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 ยังไงยังไง
ก่อนเอาก่อน
ตีออกตีแล้ว
ออกก่อนออกก่อน ออกก่อนครับออกก่อน
เอาก่อนเอาก่อน
มันต้องมีคนเกียร์อาร์ครับ ต้องมีมันต้องมีแน่
ผมว่า ผม
นักเลง
ว่า
ๆอย่าหาทำ
เกมถอย
อย่าหาทำ
อืม ว่าแล้ว
ไม่ตา
ผมไม่ใช่
อย่า
ถอยหลัง
เกียร์อาร์
หาทำ
รอเลย
ผมนักเลงเกียร์ว่างไม่ใช่เกียร์อาร์
เออ เฮ้ยเดี๋ยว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 
<laughs>
โอ้ยหลุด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 
เอาซะเต็มที่เลย
หลุด checkpoint
นั่นไงอาจกำแพงไปช้า
checkpoint หลุด checkpoint ไปเอา checkpoint เป็นหนึ่ง
นั่นใครวะนั่น <laughs> หลุด checkpoint เฉยเลย
checkpoint
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับเออเออเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
ข้างหลังอะไรกันล่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยวดิฟให้ดูครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอะครับปิวไป <laughs> หาย
กลับมาได้อยู่กลับมาได้อยู่
เอานึกว่า
อืม
ลงทะเลไปแล้ว
อินชาร์จ
อู้ยตำรวจ
เดี๋ยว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 
วู้ฮู้
โอ้โห
วู้ฮู้
หลุดหลุดโค้ง
ปิวมานี่เลย โอ้ยตำรวจ ตำรวจเอ้ยมายังไงเนี่ย
ไปสุดว่ะ
รถจะพังแล้วเหรอรถจะพังแล้วเหรอเอ้า
พังแล้วพังแล้ว
เข้าไปเฉยเลย
ใช่พังแล้ว
ตำรวจทะลุตัวว่ะเมื่อกี้
โอ้โฮลงน้ำ